องค์ธรรม แล้วก็การจำแนกโกฏฐาสะข้อกอ คือข้อกอไก่เนี่ยต้องทำเต็มยศเนาะวิสัชนาบาลีไทยองค์ธรรมจำแนก แต่ถ้าถ้าข้อขอเนี่ยวิสัชนาบาลีไทยแค่องค์ธรรมไม่ต้องจำแนก ก็ทำตามโจทย์เลยนะคะ อันนี้เป็นแปลว่าอะไรนะเว
เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
เคยเกิด
นัตถิไม่มี
ไม่เคยเกิด ไม่มี
ไม่มี
บางคนตอบโนก็มีนะ
ใครจะตอบโน
ภาษารีบๆแหละ
นัตถิ
รีบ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 วิสัชนาว่าอะไรนะ
นัตถิ
นาถิ
แปลว่าอะไรนะ
ไม่มี
มั่นใจเต็มร้อยเลย
รูปนามไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่มี
เป็นอะไรปัญหานะ
โมฆะปัญหา
ปัญหา
ปฏิเขปะวิสัชนา
ปฏิเขปะปฏิเขปะ
วิสัชนา
ไม่มีของกอไก่ด้วยนะ
ค่ะ
ปฏิมีกอไก่ด้วยปฏิกันนะ
ค่ะ
ปฏิเขปะวิสัชนาบางท่านลืมกอไก่
หนูลืมกอไก่ หนูรู้หนูลืมกอไก่
แล้วก็องค์ธรรมของอะไรนะ
สันนิฐาน สันนิฐานบทไม่มี เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขปะวิสัชนาว่านัตถิ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบท
สันสยะ
สันนิฐานค่ะ
สันสันนิฐาน
สันนิฐานบท
ธรรม
ของสันนิฐานบท เพราะว่าบุคคลที่เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่เวทนาขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
มาท่องกันถ้าถ้าท่องเต็มยศแปลว่าอะไรนะเว
เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนานัตถิไม่มีแสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปะมุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโท นุปาชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะสัญญาขันโท นุปาชิตถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่า เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขปวิสัชนาว่านัตถิ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบท เพราะว่าบุคคลที่เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่เวทนาขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
นี่สองสองสองล้าอันนี้ยัสสะยัตถะสองโล
สองโล
บุคโลเวไม่เคยเกิด
ห้ากับหนึ่ง
เวไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดไม่เคย
ห้ากับหนึ่ง
ไม่เคยเกิดใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เคยอะไรนะ ไม่เคยเกิดถ้าไม่เคยเกิด
ห้ากับหนึ่ง
มันมีภูมิเข้ามาด้วยนะนะคะอย่าลืมนะเนี่ยพอมีภูมิมาปุ๊บถ้าถ้าไม่มีภูมิไม่มีตรงนี้มานักศึกษาจะวิสัชนาว่าอะไรนะ ถ้าไม่มีคำนี้มาไม่มีคำ
ไม่นัตถิ
เออก็จะเป็นนัตถิไป
เพราะไม่เคยไม่มี
แต่นี่มันมีภูมิมาด้วย
ห้ากับหนึ่ง
ห้ากับหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เวไม่เคยเกิดในสุทธาวาสภูมิห้าไม่เกิดซ้ำ
ค่ะ
ไม่เกิดซ้ำและหนึ่งในภูมินี้เวไม่เคยเกิด
ไม่มีเวไม่เคย
เวไม่เคย พระอนาคาหนึ่งอรหันต์หนึ่ง หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่
เวไม่เคยเกิด เวไม่เคยเกิดเวไม่เคยเกิด สัญญาก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม
ไม่เคยเกิดไม่เคยเกิด
ไม่เคย ไม่เคยเกิดสัญญาไม่เคยนี่ก็ไม่เคยเวไม่เคยสัญญาก็ไม่
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยวิสัชนาว่า
อามันตา
อามันตาตั้งแต่จะไปจำคนกันไหนหนอ ไม่โกนละมั้งเสถียรแล้วนะ สัญญาเสถียรแล้วนะ อามันตาเป็นเป็นปัญหา
ปัญหาปัญหา
คู่กา
ปริวัฒนะวิสัชนา
ตรงนี้เขาไม่ได้ให้จำแนกนะแต่เราก็ต้องรู้อะรูปแบบเพราะว่าเดี๋ยวเวลาวางองค์ธรรมสันนิษฐานบทได้แก่สังสยบทเหมือนกัน บางทีใครไม่เขียนเนี้ยมันก็จะไม่ได้คะแนน
โดนตัด
อ่าอันนี้องค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แก่
แก่ พระ
พระ
อนาคา
มีบุคคลหนึ่ง
ซึ่ง
กำลังเกิด
ใน
สุ
สุข
ท
สุขวาสภูมิห้า
และ
และกำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่เว้นอกนิฏฐาภูมิ
กะ พระ กะ บุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพาน
ในสุทธาวาสภูมิ
กับ
สุทธาวาสภูมิห้า
แล้วก็ใครนะแล้วก็เนี่ยสุ
สุคติ
สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ซึ่
ซึ่งกำลังเกิด
และ
และกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ
กับ
กับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง
องค์ธรรม
ของสังสยบทเหมือนกัน
ไม่หลงไม่ลืม
เหมือนกัน
ไม่หลงไม่ลืมเพราะมันเป็นภาษาเนาะ
ค่ะ
องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน อันนี้จะจะให้ท่องใหม่หมดอีกรอบนะเป็นเท่ากับ
ค่ะ
ท่องสองรอบ เพราะว่าช่วยช่วยนะนะคะช่วยกันช่วยกันเอาไม่ได้เอาไว้ คนคน คนชี้มางั้นก็ต้องมั่วไป